สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งนักสู้ฝันด้วยเสียงเพลงเพราะนี่คือรายการจันทร์พันดาวร้องสู้ฝัน Season 1มาถึงสัปดาห์สุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมในการเฟ้นหานักสู้ฝันที่จะเข้ารอบเป็น1ใน12ท่านครับจะมีสิทธิ์เข้าไปชิงเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาท และสำหรับนักสู้ฝันที่ชนะประจำสัปดาห์นะครับเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจนนั้นจะมอบเงินสมทบให้อีก 10,000 บาท ช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอย และคณะกรรมการทั้ง 5 ท่านของเรานะครับท่านแรกดีเจเจ๊แหม่มพี่เป็กกี้คุณเกรซคุณปานและคุณปั๋ง ประกาศิตครับสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาประชาสัมพันธ์นะครับมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับบริษัท JSL Global Media จำกัดนะครับจัดแสดงละครเพลงขอพบในฝันสุนทราภรณ์ The Musical นำแสดงโดยนางเอกช่อง 7 สีคุณพิมพ์พิมประภาและนัททิวไผ่งามนะครับเปิดแสดงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมที่โรงละคร M Theater สอบถามรายละเอียดได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ คำคมคนสู้ฝันกับแลคตาซอยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในค่ำคืนนี้นะครับคือเด็กชายโสธรใจกล้าจากกรุงเทพมหานครนี้เองนะครับเขียนเข้ามาว่า เกิดเป็นคนก็ต้องทนสู้ชีวิต ไม่ต้องรอพรหมลิขิตคิดเพ้อฝัน สองมือมีสองเท้ามี ต้องฝ่าฟัน ต้องบากบั่นทนสู้ต่อไปเอ่ยนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยครับ เอาละครับ และตอนนี้เราจะต้องมาตัดสินกันแล้วนะครับว่าอีก2ท่านสุดท้ายที่จะเข้ารอบชิงชนะเลิศในรายการของเราจะเป็นใครไปชมกติกาและผู้เข้าแข่งขันในค่ำคืนนี้กันเลยครับ
ในรอบแรกจะมีนักสู้ฝันครั้งละ 8 คน สุ่มเลือก1คนเป็นเสียงตั้งต้น ผู้แข่งขันที่คิดว่ามีดีกว่า สามารถกดไฟสัญญาณเพื่อเป็นเสียงท้าชิง คณะกรรมการจะเฟ้นหาผู้ชนะรอบละ1คนเท่านั้น จนครบ 12 คนสุดท้ายที่จะเข้าไปชิงชัยในรอบต่อไป และนี่คือโฉมหน้าผู้แข่งขันทั้ง 8 คนในรอบนี้ โบ อาร์ตี้ ออม มิน แซน แนน เฟิร์ส เอฟ การท้าชิงด้วยเสียงเพลงจะเข้มข้นแค่ไหน ไปติดตามชมกันเลยครับ
และนี่คือนักสู้ฝันทั้ง 8 ท่านของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ก่อนจะมีการแข่งขันเราจะต้องไปค้นหาเสียงตั้งต้นกันก่อนว่าจะเป็นใคร
และหนึ่งเสียงตั้งต้นที่จะสู้กับ7เสียงท้าชิงก็คือ
หมายเลข7
คุณเฟิร์ส
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ เป็นใครทำอะไรอยู่
ครับผม สวัสดีครับ ชื่อเฟิร์สครับผม เรียนอยู่ปี 3 ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
เอาแล้วงี้คุณจะสู้คนอื่นเขาได้เหรอ
คิดว่าผมจะเอาประสบการณ์ 10 กว่าปีของผมเนี่ยมาฟาดฟันกับ 7 คนที่เหลือข้างหลังครับผม
ก่อนที่จะไปพบกับเสียงตั้งต้นช่วงนี้สนับสนุนโดย น้ำโซดาตราลีโอ มาดูกันว่าเสียงตั้งต้นจะเป็นอย่างไร ยกเวทีนี้ให้กับน้องเฟิร์สเลยครับ
ผมชื่อเฟิร์ส ชื่อผมก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นผมมาเพื่อเป็นที่หนึ่งของรายการนี้
อยู่ๆใจก็เต้นหนักก็เพราะเธอนั้นน่ารักอยู่ๆก็สักพักอยู่ไม่ปุกรักรักรักอยู่ๆก็มาใกล้ผมไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยได้ได้ป่ะ ลวดลายร้อนแรงเธอแสงใครทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกที่ย้ายที่และน้องใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกแต่รู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเต้นแรงแค่ไหนมาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไงทำไมต้องมาอายล่ะก็แค่อยากรู้จังหวะแต่ขอจับได้ไหมล่ะก็แค่ขอจังหวะต้องช่วยไอ้วงคิดเหมือนกันนะปะล่ะส่งสัญญาให้เราทราบได้ป่ะมา ขอบคุณครับน่ารักทุกคนเลยรอบสุดท้ายรอบกันรอบกันมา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 เล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง
ที่คุณเต้นเมื่อกี้คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็เป็นฮิปฮอป popping ครับ
เป็น popping ไหนไหนไหน popping ทำยังไง เจออันนี้ท่อนบนอันนี้ท่อนบน แล้วถ้า popping ท่อนล่างอ่ะ
popping ท่อนล่าง
พี่ซีอยากจะพูดแทนพี่เจ๊แหม่มระหว่างที่นางกำลังหัวเราะแบบว่ามีความสุขอยากจะพูดว่า
ครับ ทีนี้มาดูดีกว่าคุณผู้ชมครับว่าเสียงท้าชิงมีทั้งหมด6 เสียง ถามท่านแรกดีกว่าน้องโบจ๋า
ค่ะ
คิดว่าเราจะเอาอะไรไปสู้กับน้องเฟิร์ส
พลังเสียงค่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้ที่เขาร้องเขาไม่ได้มีพลังเหรอ
ก็มีแค่ท่าฉีกทุเรียนกับท่า popping
น้องอาร์ตี้จ๋า
ค่ะเต้นแค่นั้นนี่บอกเลยเต้นได้ดียิ่งกว่านั้นอีก
ได้
เดี๋ยวทำให้ดู มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ อันนั้นเบเบ
น้องอ้อมจ๋า
ค่ะ
มีอะไรอยากจะแนะนำน้องคนนี้ไหม
ก็งั้นๆนะคะก็แค่ฉีกทุเรียนเดี๋ยวเจอหนูบ้าง
น้องแซนขา
ถ้าเกิดตัดเรื่องเต้นออกไปยังไงก็สู้แซนไม่ได้ค่ะ
น้องแนนคะ
พี่เฉยๆอะเฟิร์สไม่รู้สึกอะไรเลยอะธรรมดามาก
หนุ่มเอฟครับ
ก็อยากลองครับอยากให้ความสุขกับทุกคนครับชนะแพ้ผมไม่ได้คิดอะไรเลย
เฟิร์ส
ครับ
ในฐานะเป็นเสียงตั้งต้นเฟิร์สจะเลือกใคร เลือกใคร เลือกใครครับ หมายเลขอะไรครับ
5ครับ
เลือกหมายเลข5ครับน้องเฟิร์สเสียงท้าชิงที่2น้องเฟิร์สจะเลือกใครครับ หมายเลขอะไรครับ
เอา แฟนเก่าของผมก็ได้ฮะเบอร์2ครับผม
หมายเลข2เลือกน้องแซนคนแรกเลยทำไม
ผมอยากดู perform ของเขามากบนเวทีเขาบอกว่า เต้นอย่างเดียวอะ ไม่
ธรรมดา
ใช่แบบแค่เต้นถ้าแค่ร้องอย่างเดียวผมสู้เขาไม่ได้ผมอยากเห็น
แล้วหมายเลข2อ่ะน้องอาร์ตี้อ่ะ
โอ้อยากดูลีลาเขามากกว่านี้
เอาละเพราะฉะนั้นเชิญสองท่านกลางเวทีเลยครับ สาวสวยอย่างหนูเป็นใครอะไรอย่างไรทำอาชีพอะไรคะ
ก็สวัสดีค่ะ
อาร์ตี้
ชื่ออาร์ตี้นะคะ ชื่อจริงชื่อนายทศวรรษบำรุงวงศ์
โหสไตล์
อาชีพเป็นนักร้องอิสระค่ะ
น้องแซนล่ะคะ
เห็นบอกว่าอยากดู perform แซนนะคะ เดี๋ยวก็จะได้รู้ค่ะ ว่าแม่ก็คือแม่ค่ะ
เน่ อยากเห็นจริงๆเลย
ตอนนี้รู้สึกเหมือนมันมีอะไรแปลกๆเลยค่ะ
ทำไมคะ
รู้สึกเหมือนที่มันเลือกลงมาเนี่ยเหมือนเมียใหม่กับเมียเก่า
เฟิร์สมีสิทธิ์เลือกครับว่าเฟิร์สจะให้ใครร้องก่อน
แซนก่อนครับ
ให้น้องแซนก่อนนะครับ
แหมที่เห็นบอกว่าร้องดีร้องเพราะ เดี๋ยวเจอแซนบ้าง คอยดูค่ะ
Let it fall, my heart, and that's the spell you also claim that it was dark and I was over until you kissed my lips and you saved me. My hands, they're strong, but my knees were far too weak to stand in your arms without falling to your feet. But that's a side to you that I never knew, never knew all the things you say that were never true, never true, and the games you play, you would always win, always win. But I set a fire to the rain, watch it go as I touch your face. When burn what I cry, 'cause I heard is screaming out your name, your name. I set a fire to the rain, and I threw us into the flames. When I felt something I guess I knew that that's what the last time, the last time I set a fire to the rain, watch it blow as I touch your face. When burn what I cry, 'cause I heard it screaming that's your name, your name. I set a fire to the rain, and I threw us into the flames. When I felt something I guess I knew that that's what the last time, the last time. Oh, oh, oh no, let it burn.
แอบตะลึงนิดหน่อยครับ เพราะว่า ก็ไม่คิดว่าตัวเล็กขนาดนี้แบบจะมีพลังเสียงขนาดนี้ แต่ว่า ผมคิดว่ามันก็ยังดีไม่สุดอะยังไงถ้ามาเทียบกับผมก็ คงสู้ไม่ได้หรอกฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูกันซิว่าเสียงท้าชิงที่2จะเป็นอย่างไรน้องอาร์ตี้ครับ
ที่ว่าร้อนแรงอ่ะ ไม่ได้แรงแค่การแต่งตัวนะคะ นอกจากการแต่งตัวแล้วอ่ะยังมีเสียงที่ร้อนแรงอีก ไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะร้อนแรงขนาดไหน
และ วันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทาง ที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรง นี้ ให้ฉัน รัก เธอ ไว้เลย จากตรงนี้ ยังอีกไกล ยังไม่ฝันให้เธอต้องไขว่ ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับ ฉันเลย จากตรงนี้ไม่มีฉัน มันยังดีกว่า แล้ววันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องหา อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน ตรงนั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ที่เธอไป ได้ดีเก็บจากของเธอให้ได้เจอ กับสิ่ง ที่เธอฝัน ฉันคนนี้มีไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้นฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร อย่าห่วงและที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่ขอให้เธอไปได้ดี เก็บทาง ของเธอ
ชอบในการร้องเพลงของพี่เขาแต่แบบมันคนละสไตล์กันอะยังไงเต้นของผมดีกว่าอยู่แล้วอะ
ชอบมากเลยชอบทั้ง3คนเลยนะเอาขอเสียงปรบมือกับทั้ง3คนนะครับ โอ้ คณะกรรมการนะครับจะว่าอย่างไรขออนุญาตไปที่เจ๊แหม่มก่อนเลย
น้องเฟิร์สเสียงตั้งต้นพี่มองเห็นความสามารถในการเต้น โดดเด่นกว่าการร้อง เพราะฉะนั้นมันจะมีรูรั่วอยู่หลายจุดเหมือนกันโดยเฉพาะช่วงเสียงหลบแล้วยิ่งมันมาเจอเอาจังหวะที่เราต้องใช้แรงเยอะๆเนี่ยเราไม่สามารถจะโฮได้เรื่องเต้นทักษะเราดีมากเราเก่งมาก ยอมรับเลยว่าดูแล้วสนุกดูแล้วแบบโอเคแต่เรื่องร้องสำหรับการเข้าไปในรอบลึกๆก็สำคัญมากกว่าเต้นเช่นเดียวกันนะฮะ
ไม่รู้ทำไมนะ เพศที่3ถึงมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดหัวใจเป๊กได้มากเหลือเกินคุณเล่าเรื่องเพลงนี้ของคุณอะตอม ทางของฝุ่นอะตอมเขาจะเล่าของเขาไว้อีกแบบหนึ่งแต่อาร์ตี้เอามาเล่าเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบของอาร์ตี้เองแล้วเป็นแบบเชิดสวยแล้วมันทำได้แบบกลมกล่อมในการแสดงออกอ่ะ
มาถึงน้องแซนนะคะโอ้ต้องบอกว่าเก่งมากๆมีความเป็นดีว่าสูงมาก
ขอบคุณค่ะ
ใช่คือมองแล้วรู้สึกว่าสง่าด้วยเสื้อผ้าที่แต่งมาด้วย character ด้วยบุคลิกแล้วก็ท่าทางในการร้องเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ต้องแสดงออกมากแต่มันรู้สึกมากๆถึงพลังที่ส่งมาแล้วก็พี่ชอบทักษะการขยี้เสียงของแซนมากๆจริงๆถึงแม้จะเป็นคนที่ไม่ได้เสียงใหญ่แต่ว่าเป็นคนที่เสียงมีพลังแซนมีของมากๆตั้งแต่คำแรกที่ร้องเลยนะคะชื่นชมมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนุกมากจริงๆต้องขอชมเลยว่าทั้ง3ท่านนี้ทำพวกพี่สนุกจริงๆนะคะน้อยที่จะเจอคุณอาร์ตี้สาวสวยที่สุดในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งมากๆคนหนึ่งเลยแล้วก็สามารถที่จะสั่งได้แต่ขอนิดเดียวถ้าเมื่อไหร่อาร์ตี้จะใช้เสียงที่ขึ้นจมูก จะไปที่จมูกก็อย่าขยับไมค์ไปที่จมูกให้มันมากนักไม่งั้นมันจะยิ่งไปโฟกัสแล้วมันก็จะได้ยินเสียงที่มันไปจับทำให้ได้ยินมากเกินไปถ้าคิดว่าอีกหน่อยจะใช้พลัง powerful นะคะอย่าพยายามที่จะใช้วิธีดึงไมค์ อย่าทำบ่อยๆไม่ใช่ไม่ดีนะคะเป็นสไตล์อย่างหนึ่งแต่อยากให้หลีด้วยตัวเอง ให้เป็นเพราะว่าถ้าอาร์ตี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกหน่อยอาร์ตี้จะไม่สามารถที่จะร้องเพลงเบาได้ในเสียงที่สูงทุกอย่างต้องอัดต้องอัดแล้วก็ใช้การดึงไมค์พยายามหลีที่ตัวเราเองเราต้องทำได้ด้วย volume ตัวเราเองทั้ง3คนยอดเยี่ยมมากค่ะ
แหมต้องบอกว่าชื่นใจจริงๆทั้ง3คนนะครับรู้สึกดีใจแทนคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านตอนนี้เลยนะเป็นโชว์ทั้ง3แบบ3สไตล์ที่มีความสุขมากๆเสียงท้าชิงที่1นะครับน้องแซนเป็นคนที่มีรสนิยมในการร้องที่ดีนะครับเวลาเราถ่ายทอดออกมาพี่ดูว่าน้องแซนเองก็มีความสุขแต่ครั้นี้เพลงที่เลือกอย่างเพลงมันยากไปนิดนึงถ้าเกิดน้องแซนเลือกเพลงที่ง่ายกว่านี้นะครับจะทำได้สมบูรณ์แบบ 100% เลยนะครับ
เห็นด้วยจริงๆวันนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าครบเครื่องแต่เกมมันก็ต้องเป็นเกมขอให้ทั้ง3ท่านโชคดีนะครับเพราะฉะนั้นผมเริ่มต้นที่เจ๊แหม่มก่อนคำถามครับเจ๊แหม่มจะเลือกใครเป็นผู้เข้ารอบคนที่11ใครดี
เสียงท้าชิง2อาร์ตี้ฮะ
เลือกน้องอาร์ตี้ฮะ จะเลือกใคร
เสียงท้าชิงหมายเลข2อาร์ตี้ค่ะ
เลือกน้องอาร์ตี้นะครับ โอเค2แล้วหากคุณเกรซ เลือกน้องอาร์ตี้ นั่นหมายความว่า น้องอาร์ตี้ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่11ทันที
วันนี้ เป็นวันของคุณค่ะอาร์ตี้ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าน้องอาร์ตี้ได้ผ่านเข้ารอบเป็นคนที่11ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับอีก2ท่านด้วยนะน้องเฟิร์สนะครับ แล้วก็น้องแซน หวังว่าคำแนะนำจากคณะกรรมการทั้ง5ท่านจะนำพาให้คุณทั้ง2ท่านนั้นประสบความสำเร็จและเป็นศิลปินได้ ขอบคุณมากครับที่ร่วมรายการกับเราขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุ้มค่าจริงๆเหมาะสมแล้วจริงๆรู้สึกยังไงบ้าง
มากค่ะ มันตื้นตันค่ะมันรู้สึกว่า คือที่ผ่านมาตลอดชีวิตเนี่ย ประกวดรายการมาก็เยอะ แต่ก็แบบ เหมือนเป็นแค่ตัวประกอบอะ ไม่เคยมีอันไหนที่เราได้เข้ารอบหรือว่าได้แบบ ได้เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเราสำคัญอยู่บนเวทีตรงนั้นอะ
แต่วันนี้เวทีแห่งนี้ หนูคือตัวจริงของพวกเราทุกคนขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับน้องอาร์ตี้ ต้องถามพี่ปานครับพี่ปานจะเลือกใครครับ
ก็ต้องเขาค่ะ
ต้องเลือกน้องอาร์ตี้เช่นเดียวกัน พี่ปังนะครับ
น้องอาร์ตี้นี่แหละครับ
น้องอาร์ตี้เช่นเดียวกัน วันนี้มีอะไรอยากจะบอกคณะกรรมการไหมครับ
ก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านมากนะคะที่วันนี้ เห็นอาร์ตเป็นคนสำคัญบนเวทีนี้รอบหน้าจะเอาให้มันปังกว่านี้ค่ะ
แน่นอนครับและวันนี้มีตัวแทนคณะกรรมการ อยากจะพูดกับหนูแน่นอนเชิญคุณเกรซครับ
วันนี้นะคะคุณคือ สิ่งมหัศจรรย์ของเรานะคะ จงอย่าดูถูกตัวเองนะ การดูถูกตัวเองคือการ จำกัดขีดความสามารถของตัวเองนะคะ พัฒนาตัวเองนะคะสัญญาอย่าทำให้เกรซอย่าทำให้คณะกรรมการพี่ซีและคนดูทางบ้านผิดหวังนะคะเราเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะอาร์ตี้
และนี่คือน้องอาร์ตี้นะครับ ช่วงหน้าใครจะเป็นผู้เข้ารอบคนสุดท้ายห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาครับ